สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการอนุบาลลูกอ๊อดเอ้ยลูกกบ ที่เราเอาออกจาก บ่อลูกอ๊อดใหม่ๆนะครับเนี่ยเอาเรามา มาไว้ในบ่ออนุบาลลูกกบนะครับ ที่มันเปลี่ยน สภาพจาก ลูกอ๊อดมาเป็นลูกกบนี่อายุประมาณสามสิบวัน หรือว่าหนึ่งเดือนนะครับ ซึ่งภายในอีกไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยก็จะเป็นตัว โตขึ้นมา ขนาดเท่าหัวแม่มือนะครับ แล้วก็จะสามารถจำหน่ายได้ในราคาตัวละบาทนะครับ ถ้าอายุต่อไปอีกก็บาทเศษๆบาทสี่สิบห้าสิบตังค์ แล้วแต่ความเหมาะสม แต่ละตัวนะครับ ทีนี้ ผมก็ขอฝากความห่วงใย ไปถึง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ในระหว่างที่ โควิด สิบเก้า นะครับ ช่วงนี้ให้พวกเรา ระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ ในการ อนุบาลลูกกบนะครับ วิธีการใส่น้ำนะอย่าใส่เยอะนะครับ ใส่พอประมาณอย่าให้ อย่าให้ท่วมเขานะครับ เนื่องจากว่าเขายังว่ายน้ำยังไม่ได้ ยังไม่แข็งแกร่งยังไม่แข็งแรงนะครับ เราอย่าอย่าใส่น้ำเยอะ แล้วก็ ให้มีที่เขาเล่นด้วยนะครับ อย่างโน้นบ่อผมมันเอียงนะครับ ผมจึงใส่ไปทางโน้น ให้มันพอชื้นๆนะครับ ให้เขาเล่นน้ำได้สะดวกสะดวกนะครับ ส่วนทางนี้ก็ใช้น้ำ มันจะลึกหน่อย ใช้ผักบุ้งให้เขาช่วยพยุงตัวเขานะครับเขาจะได้ไม่ตาย ไม่จมน้ำตายนะครับนี่ ใช้ผักบุ้งนะครับ ช่วยเขา นี่ไม่ต้องใช้แพก็ได้นะครับ เพราะว่าแพมันมันจะ ติดอาหาร อาหารอยู่ด้านแพด้านล่างแพ นะครับ นี่ ประโยชน์ของเขานะครับ คือถ้าเราอนุบาลนี่เราก็ต้องให้อาหารเขา ให้เขามาฝึกกินอาหารนะครับนี่ ฝึกกินอาหารฝึก การช่วยเหลือตัวเองนะครับ ฝึกเป็นกบต่อไป เป็นกบนะครับ ซึ่งตามธรรมชาติของเขาเขาจะ ฝึกฝนตัวเองอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เราแยกออกมา จากบ่อที่มีน้ำเยอะก็พอแล้วนะครับประมาณน้ำใส่น้อยๆนะครับ หลักสำคัญก็คือ อย่าให้น้ำเน่านะครับ หากน้ำเน่าหรือน้ำเสียมันจะ ทำให้กบของเราติดเชื้อโรคแล้วก็ตายได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ เปลี่ยนเช้าเย็น เพราะว่าน้ำเราไม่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 สิ้นเปลืองนะน้ำน้ำนิดหน่อยนะก็พอแล้วนะครับ ถ้าเรา น้ำเยอะมันก็ไม่ไม่เน่าง่าย ไม่เสียง่ายนะครับ แต่น้ำ น้อยมันก็ย่อมจะเสียง่ายนะครับ ถ้าพูดผมมาหาอาหารให้กินนะครับอาหารอย่าให้กินเยอะอาหารนี่ กินพอประมาณนะครับถ้ากินเยอะท้องแตกของกินอย่างเดียวนะครับนี่เขากำลังกินกินกำลังนอน นี่สักครู่นี่ตัวหนึ่งตัวใหญ่แล้วตายเลย ไปดูแล้วว่ามันเป็นอะไรผมจึง ดูในท้องเขามีแต่อาหารเต็มไปเลยนะครับเต็มหมดเลย เขากินจนท้องอืดนะครับเขากินอย่างไม่บรรยะบรรยังนะครับ นี่ ตัวใหญ่แล้วก็มีนะครับจะซ่อนตัวอยู่เราผมจะมาถ่ายให้เห็น มือถือจะเอียงเอียงนะครับ ถ่ายให้ขนานกับพื้นไม่ได้ต้องให้ตั้งฉากเอียงเอียงนิดหน่อยค่อยถ่ายได้ถ่ายได้นะครับ นะครับ การอนุบาลลูกออดเอ้ยการอนุบาลลูกกบ ระยะแรกนะครับ อายุของเขาประมาณสามสิบวันตอนนี้ ตั้งแต่เกิดมา พอถึงสี่สิบห้าวันสี่สิบสี่ห้าวันก็เริ่มจะ จำหน่ายได้แล้วนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง นะครับ และวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปของผมมาโดยตลอด ก่อนจากลากันวันนี้อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ